สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรามา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้าตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้คือ Master Grade 1:100 F90 นั่นเองนะครับ ผมเป็นกันดั้ม F90 นะครับ เราก็ห่างหายจาก กันพลาที่สเกล1:100 มาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ไปประกอบพวก1:144ซะเยอะนะครับ วันนี้ก็ ลองแวะมาที่งานสเกล1:100 ดูบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกรด Master Grade นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของตามส่องงาน high grade จีนอยู่นะสำหรับงานกล่องนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นงานของค่าย Ling yier นะออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ Ling yier นะครับสำหรับค่ายนี้ผมยังไม่เคยประกอบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ล่าสุดที่เขาทำมาก็คือตัว F90 นี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องนี้มันได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้จะเป็นแกะกล่องส่องแผงนะครับสำหรับ box art นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นเขียนแบบนี้นะครับ F90 รูปสเก็ตภาพแบบนี้นะครับ มีโค้ด 012 นะครับแล้วก็ F90 Fighter นะครับเขาใช้คำว่า Fighter แทนคำว่ากันดั้มนะครับลักษณะกล่องก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยเหมือนกล่องพิซซ่านะครับ เขาก็แบบเซลล์กันอยู่นะว่าเป็น กันดั้มกล่องพิซซ่านะครับF90 Fighter นะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ กล่องก็จะบางๆนะเนี่ย บางๆประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ บางๆนิ้วหนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงพร้อมกันเลยนะครับ ลักษณะการเปิดของกล่องนะก็เหมือนกล่องพิซซ่าเลยเปิดออกมาแบบนี้นะครับผมอ่ะโอเค หลังจากที่เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอแผงอยู่ประมาณนึงนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะผมได้มาจากทางฝั่งพี่จีนนะครับ ก็ pre-order มาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนงานสเกล1:144 เลยนะครับ ในราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 400 กว่าบาท ถือว่า เป็นอีกตัวนึงที่น่าลองเหมือนกันนะครับ เพราะว่า สเกล1:100 ราคาก็เบาๆ ก็โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็มาเป็นไกด์ให้เพื่อนก่อนละกันนะว่างานตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้เขาก็จะก๊อปงานของตัวของลุงบันมานะครับ หลังจากที่แกะออกมานะครับ เดี๋ยวเรามานับถุงกันก่อนนะครับผมหนึ่งถุงนะครับ มี action base มาให้ด้วยนะฮะ สองถุง สาม สี่ 5 อันนี้จะเป็นในส่วนของ decal น้ำแล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ มีแกนลวดมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าแปลกๆเหมือนกันนะครับ 6 7 8 มีทั้งหมด 8 ถุงใหญ่นะครับผมแล้วก็ มีคู่มือนะครับ คู่มือเป็นเล่มมาหนาๆเลยนะครับผมแล้วก็เนี่ยด้านหน้าของคู่มือ manual ก็จะเป็นเหมือนกับด้านหน้ากล่อง box art เลยนะครับ 012 นะครับ แล้วก็มีภาพสเก็ตของกันดั้ม F90 นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทีละถุงทีละแผงกันเลยนะครับผมว่า เนื้องานมันจะประมาณไหนนะครับ มันจะดีขนาดไหนนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองนะครับสำหรับงานของค่าย Ling yier นะครับโอเค ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคู่มือกันก่อนนะครับ ด้านในคู่มือนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามานับแผงกันสักหน่อยนะ ก็น่าจะดูง่ายๆนะครับ มีคำเตือนต่างๆนะครับ ครบถ้วนดีนะครับ คู่มือ มีกี่แผง 1 2 3 4 5โอ้โห อยู่คนละหน้าด้วย 6 7 8 9 10 11 12 12 แล้วก็สติกเกอร์ อ่ะ มีทั้งหมด 12 แผงเท่านั้นเองนะครับ แผงดูจะค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับกันดั้ม F90 นะครับ หรือพวก F90 F91 เนี่ย มันจะตัวไม่ใหญ่นะครับเป็นตัวไม่ใหญ่นะฮะ มี 12 แผงเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถือว่าเยอะนะครับผม แล้วก็ด้านในนะครับ นี่ ถือว่าเป็นคู่มือที่ดีนะครับ ผมเคยบอกมาหลายครั้งแล้วนะครับ ผมก็ แต่ละ unit นะ แต่ละ unit ที่ เขามีมาให้ประกอบเนี่ยเขาก็จะบอกแผงมาให้ด้วยนะว่ามันใช้แผงอะไรนะครับทำให้เวลาเราจะประกอบเนี่ย เราจะหาได้ง่ายนะครับ ไม่ได้หาแผงยุ่งยากเสียเวลานะครับ เนี่ยส่วนหัวใช้แผงอะไรบ้างลำตัวใช้แผงอะไรบ้างแบบนี้นะครับเนี่ยแขนใช้แผงอะไรนะครับ ดูขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะถือว่าน้อยนะครับ อย่างส่วนหัวเนี่ยมีประมาณ 4 ขั้นตอนนั่นเองนะครับ แขนก็ มีอยู่ประมาณ 5 ขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะนะ อาจจะพอๆกับไฮเกรดนะครับ การต่อเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นคู่มือที่ดีนะครับ ดูง่ายนะฮะ มีไกด์ติด decal มาให้ด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของคู่มือนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ได้มาในกล่องนี้นะครับ ก็คือตัว decal น้ำนะครับ อันนี้เขาแถม decal น้ำมาให้ด้วยแล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันสักหน่อยนะครับ ถุงแรกนะครับผมก็คือสติ๊กเกอร์ฟอยล์แล้วก็ decal น้ำนะครับผม ในส่วนสติ๊กเกอร์ฟอยล์มีมาให้ 1 แผ่นนะครับ ก็จะเป็น บริเวณดวงตานะครับ แล้วก็เลนส์ต่างๆนะครับ แล้วก็จุด detail ต่างๆ ของตัวหุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ จุดสามเหลี่ยมโน่นนั่นนี่นะครับมีมาให้ 1 แผ่นนะครับบางๆนะ มีแกนลวดมาให้นะครับ แล้วก็ท่อสายถักนะครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของท่อพลังงานต่างๆ บริเวณขาแขนอะไรแบบนี้นะครับเขาให้แกนลวดมาให้แบบ แข็งๆเลย <laughs> ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นเหมือนแกนลวดตะกั่วนะครับ อ่อนๆนิ่มๆนะฮะ มีมาให้1เส้นนะครับ มี decal น้ำมาให้นะครับ1แผ่นนะครับ แผ่นเล็กๆนะครับ ก็มันไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรเยอะมากนะครับ ผมก็เป็นสัญลักษณ์เล็กๆนะครับ เท่าที่ดูก็ ดูคมดีนะครับ แล้วก็การ จัดวางตำแหน่งนะครับ ก็ไม่ได้ชิดกันจนเกินไปนะครับ น่าจะ ติดกันได้ง่าย ๆนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็ไม่ได้มีเยอะนะ มีสัญลักษณ์ของ F90 นะครับเนี่ยแล้วก็ตัวเล็กๆนะครับผม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แถม decal น้ำมาให้นะฮะ ผมเริ่มงานจีนตรงนี้นะ เขาชอบแถม decal น้ำมาให้นะครับ ถุงที่2นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของถุงสีขาวนะครับผม มาแกะดูกันพร้อมกันนะครับ อันนี้จะเป็นแผงเบิ้ลนะครับผมเดี๋ยวดูแผงหนึ่งก่อนละกันนะฮะ อันนี้เป็นในส่วนของช่วงบริเวณไหล่นะครับ เนื้อดีนะ เนื้อดีนะใช้ได้นะครับ ทีแรกผมมองผ่านถุงนะครับ ผมนึกว่า มันจะเป็นพลาสติกที่คุณภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ถ้า มาดูตรงนี้นะครับ ก็โอเคนะ หลังจากที่แบบลองสัมผัสดูนะครับ สังเกตลายร่องนะ สังเกตร่อง detail ที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาแยกสีมาให้เลยนะครับ เขาจะเจาะรูตรงนี้นะ แล้วก็นี่ มีร่อง panel line เล็กๆนะครับ ที่เขาใส่ detail มาเนี่ยเล็กๆนะครับคมดีคมดีมากนะครับ เนี่ยพวกร่องต่างๆนะครับ ตามเหลี่ยมมุมเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย และจุดเชื่อมต่อของแผง runner นะครับ ก็ถือว่าห่างดีนะครับเนี่ยจุดที่มันเป็นแกนใหญ่ๆกับตัวที่มันเชื่อมชิ้นงานอยู่มันห่างดีนะครับ เวลาเราตัด เนี่ยเกรดลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถตัดแล้วก็ห่างๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บรอยเกรดละเอียดที่หลังเนี่ยมันเก็บได้ง่ายนะครับสำหรับ รอยเกรดแบบนี้แผลเกรดแบบนี้นะครับ คมดีนะเนี่ยคมดีนะเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เนื้อพลาสติกก็อาจจะดูไม่มันเงามากนะครับอาจจะด้านๆนิดนึงนะครับผมก็ แต่สัมผัสมันเรียบลื่นดีอ่ะ เรียบลื่นดีนะครับ อ่ะโอเคแผงแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูแผงที่2ครับ ถุงนี้นะครับผมเป็นในส่วนของ3สีนะครับ detail ต่างๆนะครับตามตัวหุ่นที่จะเป็น คือโทนสีของตัว F90 นะครับผมมันก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินเหลืองแดงนะครับ ก็ตามสไตล์ของหุ่นพระเอกนะครับผมอันนี้สีเหลืองนะครับเหลืองเนี่ย ไม่ได้เหลืองแบบเหลืองอ่อยนะเป็นเหลืองหม่นๆนิดนึงนะครับผม เนี่ยเห็นตรงเขาเขาปะ มี detail ที่โอเคอยู่นะ แล้วสังเกตดูนะครับจุดยิบย่อยต่างๆนะครับตามตัวหุ่นเนี่ยมีเล็กๆน้อยๆมาเพียบเลยนะครับถือว่าการแยกสีเนี่ยทำมาได้ดีนะครับทำมาได้ดี โดยเฉพาะจุดเหลืองๆต่างๆเนี่ยเห็นไหมเล็กๆเนี่ย ผมคิดถึงไอ้ตัว อะไรนะของ SNAA เนี่ย Thunder Insect Glass นะครับผมอันนั้นเนี่ยโอ้โหยิบย่อยโคตรยิบย่อยนะครับแต่ตัวนี้ก็ ไม่ได้เล็กมากนะครับแต่ว่าแยกสีมาให้ละเอียดขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของสีเหลืองนะครับ ไม่ได้เป็น undergrade ด้วยนะเท่าที่อ๋อไม่ใช่ undergrade ครับ undergrade ครับนี่ แผงนี้เป็นแผง undergrade นะครับผม ที่แรกนึกว่าเป็นเกรดธรรมดานะครับแผง A นะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ แผงสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินก็จะเป็นในช่วงของลำตัวบริเวณโล่นะครับก็ยังมี รอยที่เกิดจากการฉีดพลาสติกให้เห็นนะครับนี่มีเหมือนกันเนี่ยรอยตัดผ่านตรงนี้เห็นไหมนะครับก็มีนิดหน่อยนะฮะอันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะขัดลบได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับนี่ตรงนี้ในส่วนของช่วงอกของเขานะครับ เนื้อสัมผัสโอเคนะ ผมว่าในราคา400 บาทเนี่ยคือดีอยู่นะครับถือว่าโอเคนะพลาสติกเนี่ยคือคุณภาพที่ พอจะรับได้นะครับ เป็น undergrade ด้วยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น undergrade นะเท่าที่ดูก็ถือว่า เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีที่เราจะ เก็บงานได้เนียบมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแผงใสนะครับในส่วนของดวงตาต่างๆนะครับผมดวงตาด้านหลังหัวอันนี้สามารถน่าจะ มันจะเป็นพาสใสแบบเนี้ยนะครับใสขุ่นๆนิดนึงนะครับน่าจะเป็นจุดที่สามารถ สอดไฟนะครับเล่นแสงเล่นอะไรได้นะครับผมไฟ LED นะครับ มันไม่ใสมากนะมันจะเป็นแบบใสขุ่นๆนะครับ ส่วนของดวงตาหลังหัวอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นแผงสีแดงสีแดงก็ไม่สีแดงแจ๋นนะครับผมเป็นสีแดงออกแดงหม่นๆนะเหมือนเหลืองเมื่อกี้เหลืองก็ไม่เหลืองแบบเหลืองสดนะนะครับเป็นเหลืองหม่นๆนะครับตัวนี้ก็แดงหม่นๆเหมือนกันนะฮะ มีรอยนิดหนึ่งอะสีดำๆเห็นไหมเนี่ยจุดเนี้ย นี่บริเวณปากของเขาอันนี้ ปากแดงของเขานะตรงคางแดงนะครับ แล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยคือยิบย่อยดีนะ ถือว่าแบ่งแยกสีมาได้ดีนะครับ มีจุดยิบย่อยค่อนข้างที่เยอะนะครับผมโอเค ไปดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นแผงใหญ่เลยนะครับแผง E นะครับแผงตัว E แผง น่าจะเป็นใหญ่สุดของเขาแล้วมั้งนะครับใหญ่สุดของเจ้าตัว F90 แล้วนะครับ มันจะเป็นแผงในช่วงของโครงในต่างๆนะครับ แผงสีเทานะสองแผงนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู1แผงละกันนะครับ นี่ดู detail ลายร่องต่างๆนะครับ detail ด้านในนะครับก็ถือว่าจัดมาให้แบบเต็มๆเยอะๆเหมือนกันนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้นะเนี่ยนะครับทีแรกผมกะว่าจะผ่านนะตัวเนี้ยก็อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเอามาลองให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันนะฮะ นี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นข้อต่อน่าจะเป็นตรงบริเวณเข่าหรือศอกอะไรประมาณนี้นะครับ นี่พื้นรองเท้าเขา ครับพื้นเท้านะฮะ เป็น undergate ด้วยนะ แต่ undergate แบบเนี้ยยากเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ชิ้นส่วนนะครับอยู่ใกล้เดือยงานต่างๆนะมันจะค่อนข้างที่จะเก็บยากนิดนึงนะครับ จุดเชื่อมต่อของแผง runner ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัดง่ายตัดง่ายนะครับจุดเชื่อมแบบนี้นะครับ เนี่ย ถือว่าดีนะเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับในราคา400กว่าบาท500เนี่ย ก็เดี๋ยวลองประกอบเป็นโครงในออกมาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ ค่อย ประกอบชุดเกราะด้านนอกนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าตัวนี้น่าจะต่อมาได้ดีน่าจะต่อมาได้สวยนะครับ จากที่ดูโครงในแล้วเนื้อพลาสติกเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ไปดูแผงต่อไปกันครับ แผงนี้เป็นแผงสีดำนะครับผม เมื่อกี้สีเทาไปแล้วเนาะอันนี้สีดำนะครับ ก็เป็นแผงใหญ่เหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นในส่วนของอาวุธต่างๆโครงในต่างๆเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เป็นแผงเบิ้ลนะ อันนี้สีดำที่เห็นนี้ก็คือมันจะมีลักษณะด้านๆนิดหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เป็นดำเงานะครับ ไม่ดำสนิทนะจะเป็นเทาเข้มมากกว่าเรียกว่าเทาเข้มดีกว่านะครับ เนื้อสัมผัสก็ดีนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ ไอพ่นต่างๆนะฮะ กึ่งกึ่งนะครับกึ่งกึ่งแผงเบิ้ลนะตัวนี้จะเป็น1แผง2แผงนะครับแล้วก็มันจะมีแผงอาวุธแทรกมาด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ในส่วนของปืนของเขานะครับผมแล้วก็บริเวณโล่ด้านหลังอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ ก็ในส่วนของปืนโครงในต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะครับถือว่า ฉีดงานออกมาได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับมีนิดนึงมีนิดหน่อยนะครับ เนี่ย รอยบริเวณนี้นะครับ อันนี้เนื้อสัมผัสมันด้านๆนะ แต่ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่ะตัวนี้น่าจะเห็นดีเทลอะไรชัดอยู่สำหรับถุงนี้นะครับ ผมก็ว่าน่าจะตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย จริงๆอ่ะปกติอ่ะอย่าง F90 หรือ F91 นะครับมันจะตัวเล็กนะครับแต่ว่า มันสเกล1:100นะอันเนี้ย ไซส์มันจะเท่ากับของบันไดหรือเปล่าหรือยังไง ทำไมมันดูตัวใหญ่จังอะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองประกอบออกมาเดี๋ยวก็รู้นะครับอันนี้นะจะเป็นในส่วนของโล่นะครับผม detail ดีนะ detail ดีเลยนะครับ เนื้อสัมผัสก็ มันจะดูด้านๆนิดนึงอ่ะ แต่ผมว่ามันดีนะผมชอบเนื้อแบบนี้อยู่นะครับด้านๆนิดนึงนะฮะ มีรอยนิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะเนี่ย มันเลอะๆในส่วนของต้นขาต่างๆนะครับ โดนอะไรไหมเนี่ย <laughs> ดูพลาสติกมันเลอะๆเช็ดออกอยู่นะครับ ในส่วนของต้นขาน่องอะไรพวกนี้นะครับ ตัดเส้นก็น่าจะสวยดีนะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ไม่ได้เป็น undergate นะครับเป็นเกรดแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ มี undergate แซมมาบ้างนิดหน่อยนะฮะ12 แผงก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับก็กลางๆนะครับพอๆกับ high grade หรือ ก็น้อยกว่า master grade ทั่วไปอยู่นะครับสำหรับจำนวนแผงนะ ก็น่าจะเสร็จไวอยู่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของมือนะครับออกสีเทาๆอมม่วงนิดนึงนะครับก็มีอีกมันมีหลายเฉดหลายโทนเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ นะครับผมเนี่ยเห็นไหม แบ่งแยกสีมาค่อนข้างดีนะครับแบ่งชิ้นส่วนมาค่อนข้างดีตัวนี้จะเป็นบริเวณดวงตาของ F90 นะครับเนี่ย ก็จะมีเซาะร่องตรงดวงตามานะครับเพื่อจะให้เอา part ใสออกมาได้นะ part ใสมันก็จะโผล่ออกมาได้ตรงนี้นะครับผม น่าจะตัวใหญ่เหมือนกันน่าจะพอประมาณนะครับ อันนี้น่าจะสอดไฟ LED ได้อย่างที่บอกนะครับมันก็จะไฟมันจะออกตานะ ค่อนข้างโอเคอยู่นะเนี่ย จริงๆนะครับอันนี้จะเป็น part ในส่วนของ effect Beam Saber นะครับ จะฟ้าก็ไม่ฟ้าจะเป็นแบบ สีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกบอกสีอะไรอะสีฟ้าหม่นๆนะครับ ปะเหลือกี่ถุงเนี่ยเหลือประมาณ2ถุงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ สีน้ำเงินของเขานะครับสีน้ำเงินของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว F90 ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของพื้นรองเท้าต่างๆนะครับ น่าจะเก็บรอยเกล็ดได้ง่ายอย่างที่บอกนะครับผมก็คือมันเชื่อมต่อแผง runner เนี่ยถือว่าเล็กดีนะครับแล้วก็น่าจะตัดได้ง่ายๆ มองดูมันก็มีรอยตะปุ่มตะป่ำอยู่เหมือนกันนะ เหมือนความที่พลาสติกเขาเฉียงมาไม่เรียบแล้วก็ยังมีรอยตำหนิอยู่บ้าง นะครับมีรอยตำหนิอยู่บ้างนะฮะ หลายจุดเลยแหละเนี่ยเห็นไหมสีขาวๆเนี่ย เป็นรอยอะไรวะ มองผ่านแสงไฟนะฮะก็ยังมีความตะปุ่มตะป่ำอยู่สำหรับสีน้ำเงินนะ เนี่ยมันยังมีความไม่เรียบอยู่นะครับ แต่รูปดูมันก็เรียบนะ รูปดูมันก็เรียบนะครับแต่มันมองเห็นเป็นแบบ เหมือนมันไม่เรียบอ่ะ ก็จะพอมีตำหนิอยู่บ้างเหมือนกันนะครับผม อ่ะไปดูแผงสุดท้ายกันครับ อันนี้คือแผงสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ Action Base นะครับ Action Base ของเขานะฮะก็จะมีไขควงมาให้ด้วยนี่แถมไขควงมาให้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมยังไม่แกะก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้ดูว่ามัน คุณภาพมันจะยังไงนะฮะ ก็จะมีคู่มือในการประกอบของตัว Action Base มาด้วยนะครับแล้วก็ไขควงนะใช้น็อตในการขันยึดนะครับ ก็พลาสติกตรงบริเวณที่เป็น ตัวค้ำนะครับของตัวหุ่นเนี่ยมันจะเป็นแบบ อ๋อมันจะเป็นแกนอย่างนี้เลย แกนอย่างนี้เลยแล้วก็เสียบกลางเลยมั้ง เนี่ยตัว Action Base เขาจะเป็นใสๆแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ไอตัวแกนเนี้ย เป็น Action Base แบบ ยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> วะ ก็ถือว่ากองแก๊งนะ Action Base ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับอาจจะไม่ดูอลังการเท่าไหร่นะครับอาจจะ เอาไว้แค่พอตั้งได้แค่นั้นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแกะกล่องส่องแผงวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว F90 นะครับ สำหรับกันดั้ม F90 นะครับตัวนี้นะครับผมได้มาจากทางฝั่งพี่จีนในราคาประมาณ450 บาทนะครับประมาณ500อ่ะตีไปกลมๆ500นะครับใช้เวลา pre-order ประมาณ7วันนะครับผมก็ กล่องมาในสภาพที่โอเคอยู่นะครับ ความรู้สึกแรกนะครับหลังจากที่แกะกล่องส่องแผงออกมาก็ถือว่าพลาสติกในส่วนของสีขาวต่างๆนะครับพวกชุดเกราะด้านนอกนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคกับมันอยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประทับใจมากนะครับแต่ก็รู้สึกโอเคกับมันอยู่นะครับผิวสัมผัสนะครับของพวกชุดเกราะด้านนอกต่างๆนะครับก็ยัง เรียบเนียนดีนะครับโครงในต่างๆเหมือนกันนะครับก็เรียบเนียนดีนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดเชื่อมต่อของแผง runner นะครับก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ห่างชิ้นงานเหมือนกันตรงแผงที่เป็นโครงใหญ่ๆของมันแล้วก็จุดเชื่อมต่อมันจะเล็กๆกันนะครับ จุดเชื่อมต่อแบบนี้นะครับมันทำให้เราเก็บรอยเกรดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเราตัดออกมาห่างๆนิดนึงนะครับแล้วก็มาเก็บรอยเกรดเอานะครับ ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับมี undergate บางส่วน ความรู้สึกแรกนะครับหลังจากที่แกะออกมาก็ถือว่าไปอยู่ในแดนบวกเหมือนกันนะครับ detail ลายร่องต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างโอเคนะฮะมีของแถมนะครับก็คือในส่วนของ decal น้ำนะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับแล้วก็ action base นะครับมีมาให้นะครับจำนวนแผงก็คือประมาณ12แผงเท่านั้นเองนะครับก็แผงไม่เยอะนะแต่ รายละเอียดต่างๆที่ดูในโครงในนะครับใน ชุดเกราะด้านนอกเองก็ถือว่าให้มาแบบ จัดเต็มเหมือนกันนะถือว่าคมอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับตัวกันดั้ม F90 ตัวนี้นะครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับถ้าเพื่อนสนใจนะฮะ ในราคา 450 บาท 500 เนี่ย ก็ได้เกรด Master Grade 1ตัวผมถือว่า น่าลองมาประกอบนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองประกอบเป็นไกด์เพื่อนก่อนนะครับว่าคุณภาพมันจะดีหรือเปล่านะด้านการประกอบด้านการประกอบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแล้วประกอบออกมาแล้วมันจะดูดีขนาดไหนนะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลอง มาติดตามชมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก่อนแล้วกันเผื่อจะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็หรือว่ามารอดูรีวิวกันก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยตัดสินใจซื้อก็ยังไม่สายนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ขาดตลาดอะไรนะครับผมก็หาได้ง่ายอยู่นะครับสำหรับตัวกันดั้ม F90 นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแกะกล่องส่องแผง unbox เพียงเท่านี้นะครับ ก็ทำเป็นแนวทางเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมเป็นไกด์เพื่อนๆนะเราก็ประกอบในส่วนของ1:144 มานานแล้วนะครับสำหรับช่วงการตามส่องงาน high grade จีนนะครับก็มาแวะงานสเกล1:100บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานจีนงานแท้นะครับมันก็เป็นความสุขของเรานะครับขอให้เล่นกันพลากันให้อย่างสนุกอย่างมีความสุขก็แล้วกันนะครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมก็อวยพรเพื่อนหน่อยละกันนะครับขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องนะครับผมแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดนะครับหวังกันพลาตัวไหนก็ขอให้สมปรารถนาก็แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ